สวัสดีครับ ก็ ร้านรัฐสั่งให้ปิดนะฮะเราก็ทำงานไม่ได้เนาะใช่ไหมครับเต้ <laughs> ตอนนี้หน้ากระดำปีเลยนะครับก็มาอยู่ที่ไร่นะครับ ผลงานที่ไร่ตอนนี้มีไงบ้างอยากอัปเดตให้ดูนะฮะ เช้านี้หน้าตาก็โทรมๆอย่างนี้เลย ใช่ไหมครับอันเตอร์ฮัลโหล ฮัลโหลอันนะ นะ ฮะ ก็เขียวกระจีดีครับนะครับสำหรับที่ไร่นี้
บอกหน่อย
อันนี้กระชังหอยนะครับเป็นหอยเชอรี่ มีหอย จุ๊บด้วยนะครับทำกระชังไว้ ใช่แล้วคราว นะครับ อันนี้ แม่บ้านของเรา เช้าๆนะครับก็ต้องมาดูหอย
ไม่ใช่อันนี้มาดูปลาแต่ไม่มีหอย
นะครับ อ๋อมีปลาแล้วนะครับมีเลี้ยงปลาแล้ว
เห็นไหมมันต้องแป้งต้องแป้งอยู่นะ
เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นปลาสักเท่าไหร่
เลี้ยงน้อยมากอะเลี้ยง20 ตัว
20 ตัวนะครับเป็นปลาอะไรฮะ
มีปลาหมอ
ปลาหมอนะครับ
ปลาหมอตัวใหญ่ค่ะนี่ไง
ปลาหมอตัวใหญ่
เห็นมันไหม
นะครับอุ้ยมีปลาด้วยเต้
อันนี้กำลังฟักไข่หอยอยู่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ
อ๋อมีหอยด้วยนะครับตอนนี้กำลังฟักไข่หอยอยู่
เรารู้สึกมันชื้นเกินไปหรือเปล่าหรือเราไม่ต้องครอบตามเขาหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าของเราอาจจะชื้นอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับก็เป็นไปได้นะฮะ มีปลูกชมพู่มะเหมี่ยวเอาไว้นะ ก็ ให้ดูนี้มะกอก น้ำ กลางมุ้งให้ดู นี่ครับกำลังออกลูกแล้ว บ่อน้ำมีน้ำแล้วระดับหนึ่งปลูกมะพร้าวนะครับอันนี้เป็นทิว คลองนะครับมี แล้วก็มีบ่อน้ำ ฝั่งนู้นอีกบ่อหนึ่งนะครับบรรยากาศเป็นไงฮะร่มรื่น เนาะ
ต้นมังคุดอะ ต้องซื้อพันธุ์ที่มันมี3 กิ่งแบบนี้เนี่ย น้ำมันหายแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องไปคราว
น้ำมันหาย
วัวตัวเมีย
แหนตายหมดเลยเสียดาย
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับคราววัวตัวเมีย นี่เราก็เลี้ยงแหนขายด้วยนะครับ ตอนนี้แหนเยอะมากนะครับเต็มคลองเลย ตักไปแล้ว เรียกว่าเป็นสิบสิบกิโลที่ก็ขึ้นมาใหม่ มีแหนทุกตลอดแนวนะครับอันนี้เป็นแหนเกษตร
โตช้ามากเลยผักบุ้ง
อันนี้เป็นน้ำอีกที่หนึ่งเป็นบ่อ แต่ตอนนี้ก็คือ น้ำหยุดไหลไปแล้วครับ น้ำประปาเมื่อเช้ายังไหลอยู่หน่อยหนึ่ง
รอ น้อยนะมันรั่วที่ไหนหรือเปล่า
ก็ขึ้นได้แค่นี้แหละครับ
หรอคือเยอะแล้วใช่ไหม
ก็จริงๆก็น้อยแหละจริงๆมันต้องล้นแล้วนะครับ3 วันต้องไปบอกเขาแหละว่าน้ำมันไหลค่อยไป
เราไม่ได้เปิดดู
อันนี้เป็น เรียกว่าความเป็นสาหร่าย จะเรียกว่าสาหร่ายไม่ใช่ตะไคร่นะ
ตะไคร่น้ำ
เดี๋ยวเราก็จะล้างบ่อ
เอาแล้วที่คุณตักไปไหนอ่ะที่ตักพ่อเดี๋ยวตักไปให้หอย
ผมตัก
คุณเก็บที่ตักไว้ไหน
เก็บที่ตักไว้ไหน
ปกติคุณต้องเก็บไว้ตรงนี้
ที่ตักอยู่ตรงนี้ครับ
เก็บแล้วก็
นะฮะ เดี๋ยวไว้อัปเดตกันต่อครับ